สวัสดีเพื่อนชาวเกษตรนะครับผมต้นกล้วยที่ตัดหรือหน่อที่เป็นส่วนเกินนะครับ ตัดแล้วอย่าเอาไปทิ้งมั่วนะครับ เพื่อนๆสามารถนำมาคลุมดินแบบนี้นะครับ เหมือนกับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ได้ปุ๋ยจากต้นกล้วยและก็ต้นข่าที่ผมตัดออกจากในแปลงนะครับ ก็ดูการเจริญเติบโตดีนะครับผม อันนี้ปลูกแล้ว1 ปี กว่าๆนะครับ ประมาณปีกว่าๆก็ต้นโตแต่เขาจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แสงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำให้ทรงพุ่มทรงต้นก็ยังไม่เป็นตามที่ต้องการนะครับ อันนี้ผมจะปลูกแบบทดลองโดยที่ ไม่ตัดแต่งสภาพแวดล้อมให้เขานะครับผม อันนี้ก็โตได้ดี แต่ว่าที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆก็คือปุ๋ยที่ได้จากต้นกล้วยนะครับ ในการห่มดินนะครับทำให้นอกจากจะทำให้ดินร่วนซุยดีแล้วนะครับ ต้นกล้วยยังเป็นสิ่งที่ คุมหน้าดินได้ดีกว่าฟางนะครับ เท่าที่ผมใช้มาคือฟางระบบการระบายอากาศจะสู้ต้นกล้วยไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าฟางเวลาทับถมกันไปแล้วนะครับ จะมี อากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับ แต่ต้นกล้วยเนี่ยใช้คุมเยอะเท่าไหร่ก็ยังระบายอากาศได้ดีกว่าฟางนะครับ อันนี้คือข้อสังเกตที่ผมทดลองทำแล้วได้ผลนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ กับสวนตัวเองนะครับผม ก็อันนี้เป็นการคุมทุเรียนนะครับ ถ้าต้นเขาโตหน่อยก็ขยับออกมานะครับ อันนี้เป็นวิธีเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ในเมื่อสภาพแวดล้อมของเรา ที่ปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ เราปลูกต้นไม้ใหม่เราก็สร้างระบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือใช้ความทับถมของ เศษไม้ใบหญ้าที่เราตัดทิ้งนะครับ ดีกว่าจะไปทิ้งให้เกะกะนะครับ ก็นำมาคุมเพื่อที่จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เรานะครับ โดยเฉพาะต้นกล้วยนะครับ ควรต้องปลูกเลยนะครับ เพื่อนๆที่ทำเกษตรมือใหม่เนี่ยต้นกล้วยหนึ่งคือปลูกง่าย แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับผม แล้วก็โตไวสามารถเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับผมทำให้ ปรับสภาพดินได้ดีด้วยนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ